ณใจกลางป่าดงดิบ ชายหนุ่มนามว่าบุญ พรานผู้ชำนาญการกำลังเดินเข้าป่าหาเสบียง เสียงนกร้องระงม บรรยากาศในยามเช้าช่างสดชื่น แต่แล้วเสียงหวีดแหลมสูงก็ดังก้องขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัด บุญหยุดชะงักทันที เขาขนลุกซู่ เสียงหวีดนั้นไม่เหมือนกับเสียงนกร้อง ฟังดูน่าขนลุก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น บุญค่อยๆเดินตามต้นเสียง เงาไม้ทึบสลัว แสงแดดส่องลงมา ลอดใบไม้เป็นสาย รอยเท้าของสัตว์ป่า ปรากฏบนพื้นดิน บุญก้มมองรอยเท้าอย่างละเอียด รอยเท้าขนาดใหญ่กว่าปกติ ลักษณะคล้ายๆกับหนู บุญเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ เสียงหวีดร้องดังขึ้นเป็นระยะระยะ จนกระทั่งเขาไปถึงโพรงไม้ใหญ่ บุญแอบมองเข้าไปในโพรงที่มืดมิดจนมองไม่เห็นอะไร ทันใดนั้น ดวงตาสีแดงก่ำสองคู่ ก็ปรากฏขึ้นจากความมืด บุญตกใจสุดขีด ร่างขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากโพรงไม้ มันไม่ใช่หนูธรรมดา แต่มันคือหนูยักษ์ ขนสีดำสนิท ฟันแหลมคม ตัวโต เกือบเท่าเสือ บุญรู้ตัวว่าพลาดแล้ว เขาถอยหลังอย่างช้าๆ พยายามไม่ให้หนูยักษ์รู้ตัว แต่หนูยักษ์ได้ยินเสียง เขาสบตาบุญด้วยความโกรธ ก่อนที่จะพุ่งโจมตี บุญแทบสิ้นหวัง แต่เขาเป็นพรานที่เก่งกล้า เขาคว้ามีดประจำตัวขึ้นมา ต่อสู้กับหนูยักษ์ เสียงคำราม และเสียงกรีดร้อง ดังก้องไปทั่วป่า การต่อสู้ของบุญกับหนูยักษ์ยังดุเดือด บุญใช้ทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด ในที่สุด บุญก็สามารถเอาชนะหนูยักษ์ได้ เขาล้มลงบนพื้น หายใจหอบเหนื่อย รู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เหตุการณ์ในครั้งนี้ สอนให้บุญรู้ว่า ป่าดงดิบนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆ ที่เขาไม่เคยรู้จักซ่อนอยู่ และหลังจากนั้น บุญก็เลิกเป็นพราน เขาหางานอื่นทำและไม่กล้าเข้าป่าอีกต่อไป เสียงหวีดแหลมสูงของหนูยักษ์ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำ เป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาไม่เคยลืมนั่นเอง